โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วผมตัวเล็กนิดจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกใหญ่มากับพี่เราว่าน้องจะติดใจ
เซ็กซี่ฉันน่ารักคิวผมตัวเล็กนี่จะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองตัวน้องจะติดใจ
โอ้ยคนเลยฉันมาจะงามงามงามฉันเลยไปติดตามชามชามชามไม่แฟนเลยเงี้ยช้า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 ฉันลองไปดูมาโลมาไปดูปะการังแล้วฉันก็หาวานรักก็โยกกันแล้วก็เต้นแล้วตามลังแล้วจะร้องเพลงแล้วทำแม่ต้องอ่อนซอนต้องแก
เธอช่างเซ็กซี่ฉันน่ารักคิวผมตัวเล็กนี่จะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองตัวน้องจะติดใจ
เซ็กซี่ฉันน่ารักที่ผมตัวเล็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่เราว่าน้องจะติดใจ
น้องเป็นคนบ้านใดทำใจสั่นละมันก็วันไหว ไอ้บ่มีตังค์ให้ใช้มีแต่ว่าตัวเล็กก็น้องจะไปไหม บ่เป็นสก้อยสองท้ายได้บ่ มักลายมักแหงหูบ่ มักลายมักแหงหูบ่ ไอ้บ่เป็นไฮโลเจอไอ้แต่ที่วงไฮโลมักเจ้าลายกูก็ตาปืน โต ต้องลองโตลองตกเจ้าอยากจะบอกเพลง ติ่ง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 ไอ้ว่าความจริงเด้อไอ้บอกได้
โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วผมตัวเล็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่เราว่าน้องจะติดใจ
เซ็กซี่ฉันน่ารักคิวผมตัวเล็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองน้องจะติดใจ
เฮ้ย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 
เขาเรียกขนมอะไรเนี่ย
ขนมเบื้อง
มึงขนมเบื้องซะแล้ว
ผมไม่รู้จักอ่ะ
I miss you baby แล้วบ้านน้องอยู่ไสให้ไปส่งไม่เห็น เธอเด่นอย่างนี้แล้วก็จะอดใจไว้ทนไม่ไหวแล้วเนี่ยแล้วมันเป็นไม่น้องไม่หลับก็สับก็สายถึงแม้น้องคนงามไม่เบื่อไม่นายมาละบอมันผู้บ่าวเทปดีไอมันคนจนเป็นผู้บ่าวไร้บ้าน
ขอโทษขอโทษที่ไอ้บอลเท
เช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 ดี ตกลงตกตกตกเจ้าอยากจะบอกเพลง ติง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 ไอ้ว่าความจริงเด้อไอ้บอกได้บอก
โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วผมตัวเล็กดีแต่จะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะมาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่ว่าเธอจะติดใจ
เซ็กซี่ฉันน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจ
เฮ้ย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 ชัดชัดชัด มากับพี่เราว่าน้องจะติดใจ
เซ็กซี่ฉันน่ารักคิ้วคมตัวเล็กดีจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจ มากับพี่เถอะน้อง
ทำไมอ่ะ
แล้วหนูจะรู้ว่าสวรรค์มีจริง
โอ้โห
เอาเพื่อ
โอ้โหพี่ออสเอ้ย
ว่าไง
หวานอมเปรี้ยว
โอ้ยทำไมต้องอมเปรี้ยวอ่ะ
มันบูดอ่ะ ขอนั่งช่วงนี้ด้วยกันนะครับผมนักร้องสาวในทีมงานด้วยกันนะจ๊ะไปเอาไปเอาไป
สวัสดีทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะ
เพิ่งมาเหรอ
เพิ่งมาเมื่อกี้
มาสายนะเราเนี่ย
เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว ถามหอยใจแล้วทำไมต้องเมา ก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ ถามอ้อยใจแล้วทำไมต้องกิน ก็นี่สินมันมีสิพี่ เล่นแช่แม่เท้าก็นี่เป็นนี่อ้อยจะกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็เต้นกินรำกินก็ทนไป ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดหัว ลูกผัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นนี่ได้ไง
กู้เงินมา
อ้อยใจจะเล่าให้ฟัง
นี่เหรอ
ซื้อรถเก่าตอนเริ่มตั้ง รถก็พัง สับไม่ไหว ซื้อรถใหม่ดาวแสนกว่าแล้วต่อมาโอ้ยผ่อนไม่ไหว ซื้อเช่าเฮาเอาไว้หนึ่งลังอาจจะใช้ตังค์เลยต้องขายต้องเลี้ยงแม่ต้องตัดชุดแล้วพองานสุดโอ้ยหาบแนบขายพองานน้อยเริ่มเป็นดีด้วยเหตุนี้ อ้อยจึงเมา เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว ขอบพระคุณรางวัลที่มอบให้ด้วยกันละกันนะจ๊ะ อ้อยใจแล้วทำไมต้องเมา ก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ ถามอ้อยใจแล้วทำไมต้องกิน ก็นี่สินมันมีสิพี่ เล่นแค่แม่เท้าก็ดี เป็นนี่อ้อยจะกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็เต้นกินรำกินก็ทนไป ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดหัว ลูกผัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นง่อยได้ไง อ้อยใจจะเล่าให้ฟัง ซื้อรถเก่า ตอนเริ่มดัง รถก็พัง ซ่อมไม่ไหว ซื้อรถใหม่ ดาวแสนกว่าแล้วต่อมาโอ้ยผ่อนไม่ไหว ซื้อเจ้าเขาเอาไว้หนึ่งลังอาจจะใช้ตังค์เลยต้องขายและต้องเลี้ยงแม่ต้องตัดชุดแล้วพองานชุดโอ้ยหาพอยขายพองานน้อยเริ่มเป็นหนี้ด้วยเหตุนี้อ้อยจึงมา เต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว
ช่วงนี้พบกับหลวงพ่อเอิร์ธแล้วกันนะครับผม สวัสดีโยม โยกไปโยกไป ใครไม่โยกขอให้เป็นหมัน
สาธุ ผมบอกเลยศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย พี่เอิร์ธอะ
พูดคำไหนคำนั้นนะเนี่ย ต้องเป่ากระหม่อมมาถ้าไม่ยอมรักพี่ระวังให้ดีนะพี่มีคาถาไม่ได้ด้วยมนต์แล้วก็ต้องใช้วิชา จะรักไม่รักบอกมาถ้ามีปัญหาก็ต้องเป่ากระหม่อม อนันตปัจเชเยอปฏิเทเทนาอปัจเชยาอปฏิเทเทคืออปฏิโกอปฏิกืดกืดกืด ถ้าเธอไม่มองเราก็ต้องใช้เวทมนต์จะเป่าให้สับสนร้องไห้ครวญหาโอเพียงโอเพียงอนันตปัจชยา จะรักไม่รักบอกมาถ้าไม่ศรัทธาก็ต้องเป่ากระหม่อมอนันตปัจเชยอปฏิเทเทนาอปัจชยาอปฏิเทเทคืออปฏิโกอปฏิกืดกืดกืด อย่าให้ต้องรอละตามงอนานนานเสียว่างานเสียว่างานเอาเสียเวลาเวลารักพี่เชื่อพี่และจะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมาถ้าไม่จ้าจ้าก็ต้องเป่ากระหม่อมอนันตปัจเชยอปฏิเทเทนาอปัจเชยาอปฏิเทเทคืออปฏิโกอปฏิเกิดเกิดเกิด เยอะไปจ้า
สุดยอดเลยพี่ชาย
เรียกอาตมาอย่างนั้นได้ยังไง โอ้โห เอวหวานเจี๊ยบ เนี่ยป้าคนเนี้ย อย่าให้ต้องรอละตามง้อนานนานว่าเสียงานเสียการเสียเวลารักพี่เชื่อพี่และจะไม่มีปัญหา จะรักไม่รักบอกมาถ้าไม่ช้าช้าก็ต้องเป่ากระหม่อม อนันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจยาอปติเทเทคืออปัตติโกอปติคือ โยกไว้ช้า
ครับผมนะขอบคุณสำหรับสิทธิ์บัตรเหมาที่เหมาขึ้นมาในรอบนี้กันด้วยเองนะครับแล้วก็มิตรรักลำทุกท่านด้วยนะครับในการร่วมสนุกในรอบที่ผ่านมา 4ผลงานเพลงนะครับในช่วงของสิทธิ์บัตรเหมารอบเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเบรกถัดไปนะครับนะเราจะกลับมาช่วงของสิทธิ์บัตรธรรมดาแต่ว่าเราจะขออนุญาตเคลียร์สิทธิ์ธรรมดากันเลยนะครับขออนุญาตเคลียร์สิทธิ์บัตรธรรมดากันเลยในรอบถัดไปนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางด้านของสิทธิ์บัตรเหมาชุดใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ครับ อ่าฮะ ครับผม
นะครับน่าจะเรียกว่าน่าจะจัดจำหน่ายไปแล้วก่อนหน้านี้
อ่าฮะ
นะครับสำหรับสิทธิ์บัตรเหมานะครับที่ยังขึ้นมาในชุดหลังๆเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับน่าจะจัดจำหน่ายไปตามหมู่บ้านไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเป็นชุดใหญ่เลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะได้มีช่วงเวลาประชาสัมพันธ์ให้นะครับสำหรับสิทธิ์บัตรเหมานะครับในชุดท้ายๆกันด้วยเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ขออนุญาตเลยนะครับสำหรับท่านที่ซื้อสิทธิ์บัตรธรรมดาไว้เคลียร์สิทธิ์บัตรธรรมดาสำหรับค่ำคืนนี้ในรอบนี้เลยนะครับนะท่านใดที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ไม่เป็นไรวันพรุ่งนี้ยังอยู่กันที่นี่นะครับนะก็กลับมาพบปะกันได้เหมือนเคยนะครับอ่ะว่าแล้วจัดกันให้ก่อนแล้วกันนะสำหรับท่านที่มีสิทธิ์บัตรธรรมดานะครับเคลียร์สิทธิ์บัตรธรรมดาในรอบนี้กันก่อนนะครับเริ่มจากระบงนะครับนั่นแล้วก็เดี๋ยวต่อเนื่องกันไปนะครับแนวของสามชานั่นเองนะครับนะ4ผลงานเพลงเช่นเคยในรอบนี้นะครับสำหรับสิทธิ์บัตรธรรมดานะครับท่านสิทธิ์บัตรธรรมดาทุกท่านร่วมสนุกกันได้เลยนะครับจัดให้ในรอบนี้กันครับ
ครับผม ครับผม อ่ะเรียนเชิญครับผมท่านใดถือสิทธิ์บัตรธรรมดาไว้นะฮะ ขึ้นมาเลยจ้า
เออ น้องนี่เป็นสาวสะเรนเป็นคนสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างใหญ่ ตกหลุมลงน้องอายตกหลุมลงน้องอายจนว่าเมิดใจละฮักอายทมทม เออ บ้องมีแฟนหรือยัง บ้องมีแฟนหรือยังถ้ายังบ่มีเมียสิเป็นไห้สรันบอกจะเจอใจสรันบอกจะเจอใจอยากเป็นสะใภ้ไม่เอาอายเธอเด้ เอาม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 าน้องจะพาไปเที่ยวสุรินทร์จะพาไอ้นั้นไปกินจะพาไอ้นั้นไปกินอันสองกระบอกมันน้องจังไงไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสุรินทร์ไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองสุรินทร์สุรินทร์นั้นถิ่นสุรามาดาไอ้มาราสุราสุรินทร์อยากมีแฟนสาวสะเรนอยากเป็นลูกเคยสุรินทร์จะพาไปขอพรท่านที่นี่พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จังว่าอาไปบ่อาไปบ่ อาไปบ่ไปบ่ไปบ่ อาไปบ่ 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 ไปหนอ รูปหล่อมาดแมนแท้นอ แบบน้องบองสนใจบ่สาวสะเรนผู้เนียงละอออยากชวนคนหล่อไปเที่ยวเมือง สุรินทร์